เรามีผักกาดนะ มาเลือกผักกาด
ขอเลือกอากาศหน่อย
เออ เอาเอามาแล้วฮะ เอายัง
ธุรกิจติด
เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เออคัดเอาอยู่ใกล้ๆดีคัดเอาอยู่ใต้บันได
วันนี้เรา วัน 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 วันนี้เป็นวัน อะไรวะเนี่ย วันนี้เป็น เอ้ยเอ้ย วัน
มันเฮงสวย
วันนะวันนะ วันนี้เรามาอยู่กันทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่
น่ะฉี่มาแล้ว
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบคน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็สี่คนครับ Get a ghost to walk เท้าซอผีแพ้เกลือ ผีแพ้เกลือรู้เลยตัวอะไร
ไม่ผีไม่ได้แพ้เกลือเคยแค่บอกให้ผีเหยียบเกลือ
Clean the area near the ghost using smudge stick เอ่อ detect ghost motion sensor แล้วก็ใช้ไอ้ smudge stick ไล่ผี แล้วก็ให้ผีโดนเหยียบเกลือแค่นั้นแหละ ผีชื่อมาร์คมิลเลอร์ ตอบสนองเมื่ออยู่คนเดียว
ก็ไปเป็นกลุ่ม
เหมือนเดิมสินะกูหยิบ อี เอ็ม เอฟ กับไอ้ Ghost Writing
ๆสองทุ่มเหรอ
อืมไวดีเนาะ
ตีสองแล้ว
เล่นบอฮาร่าไป ไปรอบละประมาณแปดนาที
สามร้อยเปอร์เซ็นต์
ต้องไปจังหวะ
อ๋อไอ้นี่เหรอ
มันตีอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยสอง
โหในตู้สององศาเห็นแม่
เฮ้ยไม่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 อันนี้อันนี้อันนี้ห้องนี้ใช่ปะ
ห้องนอนเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
มันกระตุกโดดผีเฮีย
สองสองห้องนี้สอง
สิบเอ็ดสิบเอ็ดห้องนี้แหละ
ติด motion sensor ไว้ตรงไหนดี
สิบละห้องนี้ห้องนี้เนี่ยแปดละ มันเกิดมามุมห้องมันเกิดมาตรงนี้มันเกิดมาตรงนี้มันเกิดประมาณตรงนี้
ตรงไหนนะ กูติดตรงเนี้ย
นี่นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เลย ใครเอาเกลือมา
กูขอคุยดิ
ได้
ขอโชว์เดียว
เออเอาเลย
เออ
เก่งก็เอาเลย
แบบอยู่ในตู้น
เดี๋ยวกูรอถ่ายรูปผีให้
โอ้นี่ไง
อย่าบอกนะกูไม่ได้แอดเกลือมา
เพียวไทยเล่นเพียวไทยรูปเล่น
มึงก็ถ่ายเลย
เออ
กูวางกล้อง
มีอะไรอีกมีอะไรอีกที่เราต้องขน
motion sensor หายไปไหนวะ เชี่ย motion sensor กูหายไปไหน
อยู่ที่ใครอ่ะ
เอา
motion sensor กับเกลือ
เอาไปวางแล้วเอาไปวางแล้ว motion sensor อะ
โอเค motion ติดละ
ไอมีนเปล่าไอมีนเดินนะเว้ยไม่ใช่ผีนะเว้ยเมื่อกี้ไอมีนนะเว้ย
เมื่อกี้ motion ติด
ไอ้เชี่ยมีนเป็นผีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ตายมันตายแล้ว
อ่ะใครเอา ใครพูดวะเมื่อกี้
สกูปี้ดูพ่อม
<laughs> เช็คกู ไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้าไม่ต้องเข้ามันจะโชว์เดียวมันต้องเข้าบูมไม่ต้องเข้า
กูรอถ่ายตรงนี้กัน
ไอ้เหี้ย อ่ะอ่ะ อย่าอย่า
เสียง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย freezing freezing
เอ้ย
freezing
พี่ซิง
อ๋อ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 
กูเหนื่อยกับเหี้ยนี่ว่ะ กูเหนื่อย
โอ้ผีตายอีกว่าว่าอะไรเฮีย
แป๊บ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 
โชว์มี
แป๊บ
Ghost writing ghost writing ghost writing
มันอัดอั้น
โอเค
มันอัดอั้นมาจากไหนวะ มันอัดอั้นมาจากไหนวะ
มีน
นี่
มีน freezing freezing กับ ghost writing มัน Yurei กับ demon อะ
ระวัง demon นะเว้ย
กดกดไวติ้งเนี่ย
Yurei กับ demon อะมีน
กูตอบ demon อยู่เลย
แป๊บนึงถ้า Yurei มันต้องมีอะไรอีกอันหนึ่ง
Yurei มันต้อง Yurei ถ้า sanity มันเหลือน้อยโอกาสล่าสูง
ไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยเนี่ย
fingerprint น่ะ
แป๊บนะ ไอ้เหี้ยนี่มันขายความอบอุ่นหรือเหี้ยอะไรวะเนี่ย
fingerprint มีไหม เอ่ย
Show me the money Show me the money yo เอ๊ะ
โยโย
ครับ come here Where are you Where are you เอ๊ะเอ๊ะ Where are you now เอ๊ะเอ๊ะ
บ๊ายบาย
ปิดไฟด้วยเฮีย
มีนปิดไฟแล้วก็พูดดิ ปิดไฟปิดประตูอะ
เดี๋ยวกูใส่
เฮ้ยมึงเข้าไปดิ แป๊บนึงกูจะปลุกเสก
แบบนะไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ยเนี่ยสัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันเหี้ย
มันพูด
พูดว่า ไอ้พวกเหี้ยพูดไปพวกเหี้ยเฮ้ยเดี๋ยว
Demon ปะ demon
อ้าว demon วะ
Show me bro
เอ้ย
เอากูอยู่คนเดียวเหรอไม่บอกกูไอ้สัตว์กูห้าวเชียกูห้าวเชีย
ไอ้เราเราไม่ถ่ายรูปผีเหรอ
หาย
ไม่เกลือใครเอาไป
หรือไม่ได้เอามา
ไอ้กระป๋องสีฟ้า
ไม่มี
quest smudge stick ไม่ไม่เสร็จด้วยแต่ smudge stick หมดอายุไปแล้ว
น้องเดมอน
แม่งเอ้ย
มึงดูรูปที่กูถ่ายดิเฟี้ยวปะ ทิ้งไอ้เหี้ย
ถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ย ถ่ายหัว
ถ่ายหน้าไอ้มิน ต่อที่
เราไม่พูดต่อมีน demon นะไปไปพูดต่อไป ไปโทรหล่อหน่อย
ไอ้เหี้ยมินแม่งพูดจนผีรำคาญเลยมั้งเมื่อกี้
เซาอยู่ไหนเซาอยู่ไหน
แบบมึง แบบมึงมาทำเหี้ยอะไรที่บ้านกู
ประมาณว่า
เซาอยู่ไหน
ประมาณว่าตอนแรกผีจะไม่ออกไอ้สัตว์แล้วไอ้เหี้ยมินพูดมากแบบผีบอกไอ้เหี้ยกูออกก็ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะไอ้ที่มันเป็นเนี่ยฮัลโหลเห็นมือกูปะ
smudge stick หมดอายุ
หมดอายุแล้วเหรอ
อ่า
เชี่ยเพียวคอคอหัวกระจกขาดคอขาดตาย
เอ้ยเอ้ยบางกู
เฮ้ย ชื่ออะไรนะผีอ่ะ
มึงบอก
อาโล
มาร์คมิลเลอร์มาร์คมิล
ไปว่ามึงก็เจอแล้ว
อาโลคิวคิวมีคิวมี
เลอร์มาร์คมิลเลอร์
now คิวมี now คิวคิวมีคิวมีคิวมี
มาร์คมิลเลอร์
noob motherfucker Hello super noob super noob you มัน noob kill me now if you noob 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 อ้าว
ไอ้ เชี่ยมี เดี๋ยวมึงออกกันสิ
รู้ใช่ไหมมันอยู่กันสามคน
อยู่กับพวกชีรีไม่จริงไหวสัตว์เสียงไม่เหี้ย
ไอ้ผีหน้าโง่มานี่ดิผี
เสียงไม่อย่างเหี้ยเลยสัตว์
ใครมันปิดประตูดันกูออกมาวะ
ผีมันอาจจะมาแอบอยู่ในรถแล้วก็ได้นะ
มินมินมากูอีกรอบหนึ่งมิน คำเฮีย
โอ้โห
มากูมินมากู
จ้าเลย
อืม
อืม
มาปิดไฟ
ใช่มันเป็นอัตโนมัติเลยอ่ะ
คาดาวเหรอ
แล้วก็ ไม่
ไอเพียวมันปิดไอเพียวมันปิด
แม่งเดินไปสับคัดเอา
มีเนี่ยเหลือแปดสิบแล้วมีนไปเฮ้ยเจ็ดเจ็ดสิบแล้วมีนไปเฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ผีตอนนี้ผีออกสามตอนนี้ผีออกสามไปพูดดิพูดดิ
โอ้ย มันไวไปอ่ะ
พูดดิพูดดิ พูดพูดพูดก่อนไปพูดก่อนตอนนี้ผีออกฮัลโหล อ้าวไม่ไปอีก เนี่ยเหลือหนึ่งละ
เกลือหายไปไหนอะ
ไม่ยอมไป
เกลืออยู่ไหน
นั่นไง ก็ไม่รู้ไง
ไหนวะ
เกลืออยู่ไหนวะ
ว่าเกลืออยู่ไหน
เออเนี่ยภารกิจยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
แล้วเกลืออยู่ไหนอะ
ใครเอาเกลือไปปรุงอาหารวะ
ไม่ได้เอาเกลือมาวะเอา smudge stick ให้เสร็จดิ
สมันสติหมดอายุไปแล้ว
แล้วเกลืออยู่ที่ใคร
โอ้โห
กูก็ว่ากู
ไม่มีนะ
add กูก็ว่ากู add เกลือมานะ
กดตัว Q ดิตัว Q เช็คดิ
เห็นนี่นะ
มีใครเอาเกลือไปโยนไว้ในบ้านปะวะ
นั่นนะ โอ้โหผีศูนย์มีนมีนมีนทำทำให้ค่า sanity มึงลดลดลงไปอีกดิ
ง่ายง่าย
พูดพูดอีกอ่ะเอาพูดอีกอ่ะ
ไอ้เชี่ย อยู่หน้าห้อง แค่อยู่หน้าบ้านมึงก็ให้นี่แล้วแค่อยู่หน้าบ้านก็เรา freezing แล้ว
เฮ้ยมันมันมันกระตุกว่ะไอ้เหี้ยมันโหลดผีชัวร์เลย
ไม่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 ศูนย์
ไม่มึงสับคัดเอา
เท่ากับศูนย์ เดี๋ยวมีนเอาให้เยอะกว่านี้เอาให้ลดเยอะกว่านี้เฮ้ย ใครเดินอยู่ในห้องปะมีนใช่ไหม
motion ผีติดเมื่อกี้
ใช่ใช่ น่าจะของผี
แน่จริงมึงก็ทำอะไรเพื่อนกูให้ได้เดี๋ยวรู้เปล่าเพื่อนกูห้อยพระ
มึงมึงปิดไฟดิมึงปิดไฟมึงปิดไฟแล้วพูด
โอเคปิดไฟ
ไม่ใช่มันพูดตรงหน้าต่าง
บูมปิดไฟ อย่าโผล่มาตอนนี้นะไอ้สัตว์นะ
มึงปิดไฟให้หมดอ่ะปิดไฟฉายด้วยแล้วก็พูดอ่ะ
เปิดสิ
แม่งเงยหน้าก็ถือยาไอ้เหี้ยเพื่อเลย
สูตร
เอ้ยเอ้ยตอนนี้สองแล้วตอนนี้สองแล้วสองแล้ว
มีเรียกชื่อมันมิน
เอาอีกเอาอีกมีนเอาอีกเอาอีกเออชื่อ
มันชื่ออะไรไอ้เหี้ยคนอยู่บนรถอะ
ชื่อมาร์ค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 เฮ้ยมาร์คมิลเลอร์เออมาร์คมิลเลอร์ถูกถูกถูก โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใครดูทีวีไว้เหี้ย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นแล้วขึ้น
เอาเอาอีกเอาอีกสามแล้ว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 
สามแล้วสามแล้ว ไม่ขึ้นแล้วมันขาสามยาวเลย ต่อต่อต่อ
หนึ่งเลยเหี้ย
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วต่อดิ
ศูนย์ สอง เอ้ยมีนมีนเอาฮะเอาให้ค่า sanity มึงลดหนักกว่านี้เอาเอาให้หนักกว่านี้
มาร์คมิลเลอร์ show me มาร์คมิลเลอร์ show me มาร์คมิลเลอร์ show me You the best ghost มาร์คมิลเลอร์ I know you are Martinez
I know you here
กี่เท่าไหร่ละ
ไอมีนหกหกละอีกเอาอีกเอาอีกเอาให้เกินครึ่งเอาให้เกินสี่สิบ
ไม่ใช่หมายไม่หมายถึงว่าผีอะ ผีเท่าไหร่ละ
สอง มันสองสามไงผีมันไม่กล้า
ตู้เนี่ยกระปุกเกลือ อ๋อไม่ใช่
กระป๋องน้ำ
มันสีฟ้าเหมือนกันแหละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาให้หนักกว่านี้ตอนนี้สองค้างอยู่
ข้าวเกลือไปไหนวะ
ได้ไงนะ
ไอ้ผีมันขโมยเกลือไปหรือเปล่า อันนั้น อี เอ็ม เอฟ
เออไอ้ที่วาง
มึง freezing temperature ถึงหน้าบ้านเลยเหรอ
จะไม่เหลือ หนึ่งเองอะอะไรอยากผีไม่แก้เลยเฮ้ยไปจากเฮ้ย
เข้าไป บูมเข้าไปกับกูมาเข้าไปให้หมดเลยเจอก็เจอด้วยกัน มาร์คมิลเลอร์
เดี๋ยว
you are gay you noob อะ stupid and you scare me I know I know you scare me bro
เดี๋ยวกิ ติ ติ
มาร์คมิลเลอร์มาร์คมิลเลอร์ you scare me
ติ
อะไร
ประตูล็อกไอ้เหี้ย
ไม่จริง
อ้าว
หยอก
ตอนนี้สาม
มาร์คมิลเลอร์ you scare me
สี่เฮ้ยตอนนี้สี่ตอนนี้สี่ตอนนี้สี่เอาเอาให้หนักเอา
มึงอะมาไม่ต้องดูเลย
Come here มาร์คมิลเลอร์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 
ห้าห้าเฮ้ยหกหกหกตอนนี้หกตอนนี้แปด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 เอาให้ดักเอาให้ดัก
มันล่าแล้วเว้ย
เหลือหกละ มึงมึงอย่าเปิดไฟดิมึงปิดมึงปิดไฟฉายฮัลโหล
มาร์คมิลเลอร์ you scare me Come here
โอ้โหเสียดายว่ะ
Come here มาร์คมิลเลอร์ Stupid idiot fuck you motherfucker มา
แป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บหยุดกันหยุดกันหยุดกันหยุดแป๊บแป๊บแป๊บ แป๊บแป๊บแป๊บหยุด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 ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูมา
ค่อยๆพูดค่อยๆพูด แล้วใครจะบอกอะไรใคร
กูได้ยินเหมือนกันแหละ
ฮัลโหลครับ
Where are you Mark Miller
กินแล้วครับ
Mark Miller where are you
กินกับโจ๊กแล้วก็กับข้าวที่เหลือ
เงียบหน่อยดิ
ครับ
มึงเปิดไมค์ในที่ข้อดีไหมอันนี้ไม่รู้เรื่อง
เพียวมาเดินเพียว
เออ รู้ได้ไงมันเดิน
Motion
เสียงเดิน
sensor
ไม่เมื่อกี้เสียงเดิน
motion motion ด้วย motion ด้วย
เสียงเดินผี
motion ด้วย
เมื่อกี้เสียงเดินผี
motion ด้วย
Come here and kill my friend bro
โจโจ้ด้วย
มันปิดกล้องมันปิดกล้อง
Come here and kill my friend
แป๊บ แป๊บนะแป๊บนะแป๊บนะ คือก่อนที่มีจะร้องอ่ะ เอ้มาร์คมิลเลอร์มาร์คมิลเลอร์เหี้ยอะไรของมันอ่ะมันแปะเลยเว้ยแล้วอยู่ดีๆแม่งเราทั่วภาพเลยเว้ย
รำคาญนี่รำคาญยูมี
ไอ้เหี้ยแม่งไปเรียกดีๆแล้วแม่งแปดแล้วไอ้เหี้ยพอมีล็อกปุ๊บศูนย์เลย
เอ้ เชี่ยมี เชี่ยมีน
Come here มีนมีนมีน
มีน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 ปิดปิดปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อนคือกูว่ากูว่าคนคนให้เพียวพูดดีกว่าเว้ย
เอาให้พี่อยู่คนเดียว
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอามีน
แล้วไอ้มีนก็อยู่เป็นเพื่อน
ชิบหาย
มีเข้ามามีเข้ามาเอานี่ไปมีนเอานี่ไป
มึงมึงเข้าไปไปท้งคู่แหละแต่ว่าพูดคนเดียวก็คือไอ้เพียวเพราะว่ากูน่าไอ้ผีผีมันน่าจะแบบฟังไม่รู้เรื่องอะภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
เนี่ยั ไอ้มีนหาย
ระบบเกมมันจับไม่ทันว่าเสียงมันเสียงพูดว่าอะไร
อันอันนี้ไป เอาไป
อืมเพราะว่าเสียงไอ้มีนมันรบกวนอย่างหนักเลยเว้ย ไอ้เพียวพูดเว้ย
เพียวจะหนีไอเพียวจะหนี
แล้วก็ปิด ปิดไฟด้วยไอ้เหี้ย
ไอเพียวจะหนีไอเพียวจะหนี
ไม่ไม่จะไปเอาเทียนจะไปเอา ไฟแช็ก
ขออยู่คนเดียวพอ
ไฟแช็ก ไฟแช็กไม่อยู่ในรถ
เนี่ยอยู่เนี่ยไอ้พี่อยู่เข้าไปแล้ว หลังมือมีน
อ๋อแค่ให้เพียวเพียวพูดดิ
จะเผาบ้านไอ้เหี้ย
มินพูดดิมิน
แล้วก็ปิดปิดไฟฉายด้วย
มาร์ค มาร์คมิลเลอร์ where are you มาร์คมิลเลอร์ where are you Come to kill my friend Show me มาร์คมิล เลอร์
Spirit Box จริง
Come on Come on
มีไอ้สัส Show me
ที่ กูขอร้อง
มาร์คมิลเลอร์ show me
เอ้ยตอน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 นี้สี่แล้วตอนนี้สี่แล้วพูดไปเรื่อยๆเพียวพูดไปเรื่อยๆไม่ต้องนะไอ้เฮียมีน
มาร์คซักเคอร์เบิร์ก
โอ้โหไอ้สัตว์สองเลย สี่ละสี่สี่ละสี่ละ
<laughs> มาร์คมิ มา มาร์คมิลเลอร์ show me
มาร์ค มิลเลอร์ show me show me now เอ้ยหกหกหกเอาอีกเอาอีกเอาอีกเพียวเอาอีก
มาร์คมิลเลอร์ you stupid or you idiot
มันโอ้โหสี่เลยเอามาร์คมิลเลอร์ show me แหละไอ้เหี้ยเพียว
มาร์คมิลเลอร์ show me Hey show me now มาร์คมิลเลอร์
show me now
มาร์คมิลเลอร์ show me now Hey
สองแล้วไอ้สัตว์
Hey you scare me I know I know you scare me
อ่า
I will kill you Mark Miller if you if you เอ่อ
ศูนย์
มันไม่ใช่ว่ามันฆ่าผีไม่ได้
I will kill you Mark Miller I going to kill you but I think I scare you Show me Mark Miller มึงดูให้ก่อนดีเท่าไหร่แล้ว อี เอ็ม เอฟ อะ
โอ้ยศูนย์ครับพี่สองอ่ะ
แต่โมชั่นติด
สองอ่ะสอง
Come here Mark Miller
motion ติด คนหนึ่งอยู่มุมห้องคนหนึ่งอยู่ที่หนึ่ง
ไอ้ด่างไอ้สัตว์ออกมาดิ
มาร์คมิลเลอร์
เฮ้ย มึงเป็นคนไทยปะเนี่ยมึงฟังภาษาไทยมึงฟังภาษาอังกฤษไม่ออกเหรอไอ้เหี้ยออกมา
ตอนเนี้ยค่า sanity ของไอเพียวแม่งลดเยอะกว่าไอเฮียมีละ
ไอ้หน้าหมี
ก็มันพูดไง
เมนเมนมีมียามียา sanity
เอ้ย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 มาขยับสมุดมาขยับสมุดเมื่อกี้ขยับสมุด
ไม่มี กูอะไรวะ กูอะไรกูอะไร
ไปเอายา sanity มาหน่อยบูมไปเอายายายา
กูอะไร
sanity มาส่งให้หน่อย
ขโมยของไอ้มีนเลย
ไอ้เมนมันกินไปแล้วปิดปิดปิดประตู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 มันเดินมันเดินมันเดินเอายา sanity มาให้หน่อยบูม
กูอีกแล้ว
อี
เออเนี่ยมีคนมาเสิร์ฟละสวัสดีครับทีมงานคุณภาพ
มาร์คมิลเลอร์ are you here
ศูนย์
เฮ้ยมา
กากจังวะไม่เห็นดูเลย
เฮ้ยดักมิลเลอร์ออกมาดิ
เอ้ยบูมเราสลับที่กันไหม
มาร์คมิลเลอร์ come here
ทำไมหน้าบ้านมันลบแปดวะ
มาร์คมิลเลอร์ come here
เฮ้ยแต่นั้น freezing ไหม
ไม่อะไม่อะ
หน้าบ้านลบแปดไอ้เหี้ย
ฟีดอยู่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 
มาร์คมิลเลอร์ come here
หน้าบ้านลบแปดมันอยู่หน้าบ้าน
come to kill my friend
เปลี่ยนลองเปลี่ยนไปพูดให้อื่นนี่ลองเปลี่ยนมาพูดหน้าบ้านดิอ่ะพูดตรงนี้
Hello Hello Demon Mark Miller Hello Q now Q now Show me now Hello motherfucker
มาร์คมิลเลอร์ come here come to kill me
อืม ไม่ออก
I don't scare you
เอามาดิ Are you here? Are you here?
มินเราเข้าไปขโมยของไหมเผื่อมันออก เฮ้ย ไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้
Are you here?
เมื่อกี้ห้าว่ะ
บูมบูมบูมลบแปดลบสิบเอ็ดลบแปดลบสิบเอ็ด
Are you here? Can you talk to us? Can you talk to us? ใครเป็นพี่อะ
ปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ยนี่ผีแม่ง
Show yourself.
กลัว
กูว่าไม่ใช่ Spirit Box อะไร Spirit Box Spirit Box ไอ้มีแม่งของปลอมแน่
แต่กูไม่ได้ยินมันตอบ
กูว่าอยู่ดิ
ไม่แต่ demon มันไม่ตอบสนองอยู่คนเดียวนะ
ใช่ไง
กูว่ากูว่า spirit box ไม่ใช่
Are you here?
มีนกูว่า spirit box ไม่ใช่
Spirit Box ปลอมไอ้เหี้ย
มันตอบมึงว่าอะไรมีนตอนนั้นอะ
เหี้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยลองลองพูดใหม่ดิ
เอามา
how how old are you
Where are you? Where are you? Where are you?
how old how old
เงียบๆ Where are you?
มันมาเมื่อกี้มา มันเมื่อกี้มันมา
ตะกี้กูได้ยินเสียงตึกตึกอ่ะ
จะปิดทำไม
มึงจะแย่งกันปิดทำไมมึงก็เปิดสิ
เมื่อกี้มันมาแล้ว กูยิ
ตะกี้มึงก็ได้ยินใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ตึกตึกอ่ะ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงมันพูดด้วยมันพูดด้วย
ไม่ได้ยินนะ
กูไม่ได้ยิน
ไอ้ตุ๊ด come here ลบหนึ่งมันอยู่นี้
เสียงเพี้ยวมากกว่า
มันไม่อยู่ในห้องมันอยู่หน้าบ้าน
Come on bro Come on Mark Miller you male or female How old are you Mark Miller Mark Miller how old are you
ไปไปดูดิว่าตะกี้มันมาปะ
Where are you ไม่ตอบ
เมื่อกี้ห้า
อืมมา
ไอ้มีนมึงเข้าไปเลยมึงสี่สิบยูรีมันตีคนเซตี้น้อย
มันเดิน
มีของแสวก้อนที่กูวางมันจับมันจับ
มาตี
ghost orb ได้หรือเปล่า
มีนมึง sanity น้อยสุดเข้าไปดิ
ไม่ได้
เราเปลี่ยนกล้องมาไปไปส่องหน้าบ้านนี้เราเปลี่ยนกล้องไปส่องหน้าบ้าน
สักคนหนึ่งอ่ะเข้าไปอ่ะทั้งหมดอ่ะ
ก็เข้าไปหมดเลยไง
เอ้ากลับมาทำไม
เข้าไปย้ายกล้อง
เข้าไปย้ายกล้องในไหนอ่ะ
เฮ้ย มันเปิดวิทยุต้อนรับเหรอ
มันเปิดวิทยุ เปิดวิทยุ
ไปมิน
เข้าไปย้ายกล้องก็พอ มึงเดินไปสับคัดเอาเหรอ
เฮ้ย
เมื่อกี้มา
เฮ้ย
เมื่อกี้มาเมื่อกี้มา
มันเออ ตะกี้มันโผล่
อย่าเรียกว่าถ่ายไม่ทันกูไม่เห็นเลยซ้ำ มึงไม่ต้องเนียน กล้องอยู่ไหนกล้องวิดีโอ
โอ้โหตะกี้อือหือเท่าไหร่วะ แป๊บเดียวเองด้วยแค่หนึ่งวิเท่านั้น
เอากล้องวิดีโอมา
เจ็ด ตะกี้เจ็ดตะกี้เจ็ด
ไออันเดียวอันเดียวเออช่างมันเถอะ
ลองเข้าไปคนเดียวไหม
มันตอบสนองอยู่คนเดียวอยู่แล้ว
เปิดกล้องด้วย
ไอ้มีนมึงถือกล้องไว้ในมืออันนึง
ไม่ได้
Spirit Orb ไหม
ไฟไม่เปิดไฟในห้อง
ตีนไอ้เหี้ยแต่ตีน
ไฟเดี๋ยวไม่ไปวางกล้องดีๆนี่เปรต
ใครเอากล้องที่กูวางไปวางไว้ตรงเท้าวะ
มันมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมา
พอพอพอมันโผล่มันโผล่ในนี้มันโผล่ในกล้อง
มามามา
มันโผล่ในนี้มันโผล่ในนี้
กูเห็นแล้ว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 กูไม่มีกล้องฮัลโหล
มันอยู่ไหน
มันเป็นยายแก่มันเป็นยายแก่น่ากลัวมาก
กูแตก
ถ่ายได้แล้ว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 กดตัวเจด้วยดิ
กูแตก
มันเป็นยายแก่น่ากลัวมาก
กดตัวเจด้วยดิกูถ่ายได้แล้วอ่ะ
ทำไมมึงถ่ายติดโอจาบอร์ด
ใช่เหรอ กูถ่ายได้แล้วเนี่ยเห็นป่ะ
ไอ้มีนตายตรงไหน
อะไรไหนอูจาบอดวะ
นี่ตะตะกี้ตะกี้กูเห็นเป็นยายแก่น่ากลัวมาก
มึงดูในรูปกดตัวกดตัวเจดิกูถ่ายได้แล้วแต่มันแต่มันขึ้นมาเป็นอูจาบอด
เนี่ยอันนี้คือโอจาบอร์ดเนี่ยไอ้ภาพครอบครัวเนี่ย
ใช่เหรอ
ตะกี้กูเห็นว่าเป็นยายแก่น่ากลัวมากแต่ว่ากูไม่มีกล้องอ่ะไอ้เหี้ย
เห็นเห็นเห็นเมื่อกี้มันยืนตรงนี้เลยใช่ปะล่ะ ไปถ่ายศพไอ้มิน
ใช่มันเดินผ่านไปเลย
ไปถ่ายศพไอ้มินไอ้มินตายตรงไหนอะ
ถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วมาถ่ายแล้ว
คนหนึ่ง
เข้ามากูดิ ของกูเยอะมาก
เรียกไป
กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้วเพียวเข้ามาเพียว
ใคร ใครของน้อยสุดอะเข้าไปหน่อยดิ
เพียวเข้ามาเพียวเพียวเข้ามาเพียว
กู add
กูของเยอะสุด
สองอย่าง
กู add ไปเยอะมากเลยนะ
เพียวเข้ามาเพียวกูเข้ามาแล้วเพียว
อ่ะโยนของมาเพียวโยนของมา
ไม่ใช่ของของต้นเกมเราหาย
ของกูไปดิของกูไปดิ เก็บของก
ของไหนเนี่ยมึงตายตรงไหนเนี่ย
ู เดี๋ยวทางขวาเนี่ย
บันไดหักหันขวาไป
ไม่ของ add เข้าเกมเราหายของที่เรา
ขวาเนี่ย
add มาหายไม่ใช่หรอ
เอ้า ปิดประตูหาพ่อ
ไม่หายไม่หายกูไม่เป็นของกูกูไม่หาย
ไม่กูเอา strong flashlight มาตั้งสองอันนะเว้ย
ไม่หายมึงเดินเข้าไปหยิบดิ
คนมาปิดตะเกียงเล่นเว้ยกูเห็นตะเกียงแม่งกระพริบ
มากูเข้ามาละ
โอ้โหสุดท้ายผี
เข้ามาเพียวกูเข้าเป็นเพื่อนแล้วเพียว
คนเดียวเว้ยมันต้องเข้าไปคนเดียว
เดี๋ยวกูดูให้เพียว เดี๋ยวกูดูให้เพียวกูดูผีให้
ไม่ไอ้มีนก็เข้า
เออกูเข้าแล้วแหละ
ไม่มันเป็นผี มันเป็นยายแก่ใช่ไหมมีมึงต้องดูนะมันน่ากลัวมากเลยนะ
ไอ้มีนตายก่อนยังไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอากล้องวิดีโอมาเอ้ยกล้องมาส่งให้กูหน่อยกูจะได้ถ่ายรูปมัน
ฟิล์มเดียวบูม
รอ รอถ่ายนอกหน้าต่างได้อยู่
โอเค
บูมบูมอันนี้มีแค่ฟิล์มเดียวอ่ะอันนี้มึงน่าจะต้องใช้ฟิล์มเดียวแล้วก็เอาสี่ฟิล์มให้เพียว
คนหนึ่งไปดู ghost เอาไปเอ้ยไปดู ghost ไอ้นี่ให้กู
กิติเข้าไปให้ไหมเนี่ย
กูไปนู่นละ
สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยยังไม่มีใครเอามาให้กูจริง
สองคนนะเว้ยสองคนมันไม่นี่หรอมันไม่ล่าฮัลโหล เมื่อกี้แค่ขึ้นเมื่อกี้แค่ขึ้นหกเอง
เปิดไอ้ปิดประตูมันจะมีกล้องอยู่หน้าห้อง
เอ้ยมันเดินมันเดินหน้ามึงเลย
เดินมาตรงหน้าประตูเพียวเดินมาตรงหน้าประตู
เปียวมันเดินหน้ามึงเลยอ่ะตอนเนี้ยมันเดินหน้ามึงเลย
มันจะมีกล้องอยู่ เพียวเดินมาหน้าประตูมันจะมีกล้องอยู่
เดี๋ยว
กูไม่เอามาไม่เอามาส่งให้กูเรา
หน้าหน้าประตูห้องเนี้ย มันจะถึงแล้วมึงเดินแป๊บเดียวก็มึงปิดประตูอ่ะ
ไม่เอากู
เป็นโจชิ
มันเดิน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 
เป็นโจชิตายในหน้าที่
มันเดินมันเดิน
ใช่ใช่ใช่มันเดินโอ้ยอย่าเปิดไฟดิ
กูไม่ได้เปิดมันเปิด
โอ้โห
เปิดไฟให้กูด้วย ล่าละมันล่าละกระพริบ
ไม่มันแค่มันแค่ปิดเปิด เรียบร้อย
มันเป็นแค่ผู้ชายกิติผู้ชายแก่
มารับกูก่อนมา
อ้าวผู้ชายเหรอ
เออไม่ใช่ผู้หญิง
มึงตายแล้วเพียว
บูมบูม ยังกูยังตายก็เฮียแล้วสัตว์
ไม่ไม่ไม่ยังไม่ตายยังไม่ตายแม่งโอ้โหกูเห็นผ่านกล้องแล้วกู
บูมมารับกู
นี่นี่นี่มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วออกมาเดินออกมาเพียวเดินออกมาเดินออก
มาแล้ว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  เดินมาเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมา
เดินออกมา เดี๋ยวเร็วเออ เมื่อกี้กูเห็นแล้วเป็นชายแก่เฮีย
อะไรอะไรดันกู อย่า
มึงเห็นในกล้องไหมในกล้อง
เห็นเห็นชัดเจนเลยด้วย
ไม่หมายถึงกล้องกู
ชัดเจนมาก
กดตัวเจด้วยรูปกู
ไม่เห็นอะ
โอเค
ตรงหน้าต่างหน้าต่าง
ไม่เห็นเลยเลย
ไม่เห็นไม่เห็น dead body ก็ไม่เห็น ไม่ไม่มีไม่มีไม่ขึ้น
ยูไดอีเหรอ
เออเรา
มันคือตัวอะไรกันแน่อะ
แอบ อี
มันไม่มีไม่กูเอาเลมอนแล้วกัน
อี
ยูไดอีว้าวยูไดอีเพราะมันเริ่มเป้าหมายตัวเดียว
Demon
แอบอี
ยูไดอีเชื่อกู
โย
ไอ้มีเป็นที่อะไร
ก็ demon แหละ
แอบ
เออกูว่าอยู่เลยอีกเพราะไอ้มิวไซ
โอ
เออ
ตี้เนาะก็เลยล่ะ